สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับกับเหรียญ เฮงชนะจนปี 2566 ครับรูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์และขอบคำว่าเฮงชนะจนนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นรูปแบบพัดยศเลยนะครับกล่องรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคก็จะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับเขียนชื่อรุ่นว่า เฮงชนะจนมาดูแต่ละเหรียญว่ามีรายการอะไรบ้างรุ่นนี้ติดใบรายการชัดเจนนะครับ อันนี้ใครเดาถูกว่าเนื้ออะไรเนี่ยแต่รู้ว่าเป็นงานหน้ากากแน่ๆโอ้โห ตอกคำว่า รวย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 เพียบเลยนะ6รวยนะ โอ้โหอันนี้รายการอะไรผมขอดูนะ มันจะมีอะไรบอกเราได้ไหมเนี่ยดูก่อนนะ จะมีนอนหนูโอ้ย เป็นเนื้อนวะนำเลิกเฮ้ย เอาเรื่องหมายเลข5ตัวเดียวขอดูกันไปรายการกันว่า หน้ากากอะไรนะ เป็นหน้ากากอวกาศซาตินครับโอ้โหนี่ครับ เป็นนวะต่อโค้ดระฆังหมายเลข5นำเลิกหลังพัดยศ ข้างหลังเขียนว่าเฮงชนะจน168นะชื่อรุ่น นะครับนี่นำเลิกนะโอ้โหเป็นนำเลิกเหรอเนี่ย โอ้โหสวยเลยนะเนี่ย หน้ากากก็ทำได้คมนูนเลยครับนี่ครับหน้ากากอวกาซาตินครับโอ้โหเห็นในตาของหลวงพ่อชัดมาก เหรียญแรกนะเหรียญที่สองโอ้โหเหรียญนี้ก็เป็นเนื้อนวะนะครับนวะหน้ากากทองคำเลยดีไหม <laughs> เป็นนวะหน้า โอ้โหหน้ากากชุบน้ำทองคำโอ้โห โอ้โหโอ้โหยาแดงมาสเตอร์พีซนี่ตอกนอหนูนะ หมายเลข43เหรียญนี้ก็เอาเรื่องนะเนี่ย หน้ากากทองคำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้สวยมากนะครับเนี่ย ต่อไปครับต่อไปมานวะก็เป็นนวะครับนวะ ลงยาพื้นแดงหน้ากากเงินนะครับนี่ห่วงเชื่อมเงินอีกต่างหากโอ้โห เอาเรื่องห่วงเชื่อมเงินซะด้วย ด้านหลังก็เป็นพัดยศตอกนอหนูละคังครับนี่หมายเลข36จัดสร้าง49เหรียญโอ้โหเขาบอกเลยนะจะสร้างกี่เหรียญ ผมนี่จะสร้างกี่เหรียญ19เหรียญเองเมื่อกี้ตอกนำเลิก19เหรียญเองนะ องค์สุดท้ายครับองค์สุดท้ายนี่เป็นเนื้อ 2K ครับ 2K พื้นแดงนี่สวยนะเนี่ย โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของพระพัฒน์บุญญากาโมเลยแบบปี 2566 นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ